เจตนาลวงทำสัญญาขายฝากที่ดิน แต่แท้จริงคือ ประกันเงินกู้ การขายฝากเป็นโมฆะ ฟ้องเพิกถอนนิติกรรมขายฝากได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องทนายใกล้ตัวครับพอดแคสต์กฎหมายที่นำคดีจริงมาเป็นบทเรียนเตือนใจให้กับสังคม การทำสัญญากู้ยืมเงินที่เกี่ยวข้องกับที่ดินเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งครับ แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความเดือดร้อนเรื่องเงินของเราถูกเจ้าหนี้ใช้เป็นช่องทางในการสร้างสัญญาซ้อนกล เพื่อหวังจะยึดที่ดินของเราไปอย่างง่ายดาย วันนี้เราจะมาตีแผ่กลโกงสุดคลาสสิกคือ การกู้ยืมเงิน แต่กลับถูกบังคับให้ทำสัญญาเป็นขายฝากที่ดินเพื่อใช้เป็นหลักประกัน สัญญาฉบับนั้นจะมีผลอย่างไร และสุดท้ายแล้วใครคือเจ้าของที่ดินตัวจริง เรามาหาคำตอบกันครับ คดีตัวอย่างเมื่อเงินกู้ สองแสน กลายเป็นสัญญาขายฝาก สี่แสน เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนผมขอเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงเรื่องหนึ่งครับ นายพลเดือดร้อนเรื่องเงินอย่างหนักจึงต้องการขอกู้เงินจากนางเพ้นจำนวน สองแสน บาท โดยจะนำที่ดินของยายมาเป็นหลักประกัน นางเพ็ญตกลงครับ แต่มีเงื่อนไขว่าให้นายพลไปโอนที่ดินเป็นชื่อของตนเองก่อน จากนั้นจึงนัดกันไปที่สำนักงานที่ดิน และที่นั่นเองนางเพ็ญให้นายพลจดทะเบียน ขายฝากที่ดินแปลงนั้นให้กับนายชัย ซึ่งเป็นสามีของนางเพ็ญในราคาที่สูงถึง สี่แสน บาท โดยกำหนดเวลาไถ่ถอน สอง ปี แต่เรื่องไม่จบแค่นั้นครับ กลับมีหลักฐานเป็นเอกสารของร้านค้าเพนจันทร์ซึ่งเป็นธุรกิจของนางเพนระบุว่าในวันเดียวกันที่ทำสัญญาขายฝากนายพลได้กู้ยืมเงิน สองแสน บาท โดยใช้ที่ดินแปลงเดียวกันเป็นประกัน และยังมีหลักฐานการผ่อนชำระหนี้เงินกู้ของนายพลส่งให้นางเพนอยู่เรื่อยๆ เมื่อครบกำหนด สอง ปี นายชัยก็ยื่นฟ้องขับไล่นายพลออกจากที่ดินทันที โดยอ้างว่านายพลไม่มาไถ่ถอนที่ดินตามสัญญาขายฝาก เรื่องราวดูเหมือนนายพลจะเสียที่ดินไปแล้วใช่ไหมครับ แต่เขาได้ลุกขึ้นต่อสู้คดีครับ นายพลได้ต่อสู้ในศาลว่าสัญญาขายฝากฉบับนั้นเป็นเพียงนิติกรรมที่ทำขึ้นเพื่อบังหน้าการกู้ยืมเงินเท่านั้น เขาไม่มีเจตนาที่จะขายที่ดินจริงๆเลยแม้แต่น้อย ซึ่งศาลเมื่อได้พิจารณาพยานหลักฐานทั้งหมดแล้ว ก็ได้เห็นถึงความไม่สมเหตุสมผลหลายประการครับ มีสัญญากู้เงินซ้อนขึ้นมา เป็นไปได้อย่างไรที่คนคนหนึ่งจะได้เงิน สี่แสน บาทจากการขายฝาก แล้วยังต้องไปกู้เงินอีก สองแสน บาทในวันเดียวกัน มันไม่มีเหตุผลเลยครับ หลักประกันคือที่ดินแปลงเดียวกัน สัญญากู้เงินยังระบุชัดเจนว่า ใช้ที่ดินแปลงเดียวกันเป็นหลักประกัน ตอกย้ำว่าเจตนาที่แท้จริงคือการกู้ยืม ไม่ใช่การขายซื้อขาย มีหลักฐานการผ่อนชำระ การที่นายพลโอนเงินชำระหนี้เงินกู้ให้นางเพนย่อมแสดงถึงความสัมพันธ์แบบเจ้าหนี้ลูกหนี้อย่างชัดเจน พฤติการทั้งหมดนี้ชี้ชัดว่า คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีเจตนาที่จะซื้อขายฝากกันจริง แต่ต้องการทำสัญญากู้ยืมเงิน โดยมีที่ดินเป็นหลักประกันเท่านั้น การทำสัญญาขายฝากจึงเป็นการแสดงเจตนาลวง ซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วรรคหนึ่งกำหนดให้สัญญาที่เกิดจากการแสดงเจตนาลวงนั้น ตกเป็นโมฆะครับ คำว่าโมฆะหมายความว่า สัญญานั้นเสียเปล่ามาตั้งแต่ต้น เหมือนไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลย เมื่อสัญญาขายฝากที่นายชัยใช้อ้างสิทธิ์ตกเป็นโมฆะผลก็คือสัญญาดังกล่าวไม่มีผลผูกพันตามกฎหมาย เท่ากับว่าไม่เคยมีการโอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินเกิดขึ้นเลย นายพลจึงยังคงเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงดังกล่าวอยู่เสมอ ดังนั้นนายชัยจึงไม่มีสิทธิ์ใด ๆ ในที่ดิน และไม่มีอำนาจฟ้องขับไล่นายพลออกจากที่ดินแปลงนั้นได้เลยครับ คดีนี้เป็นอุทาหรณ์ที่สำคัญมาก ซึ่งมีแนวทางตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ เจ็ดศูนย์สามเก้าทับสองห้าหกสอง ที่สอนให้เรารู้ว่าการทำนิติกรรมสัญญาควรเป็นไปอย่างตรงไปตรงมา การใช้สัญญาประเภทหนึ่ง เพื่อบังหน้าอีกประเภทหนึ่ง โดยมีเจตนาซ่อนเร้นเพื่อเอาเปรียบคู่สัญญาอีกฝ่าย สุดท้ายแล้วนิติกรรมที่เป็นเจตนาลวงนั้นจะตกเป็นโมฆะ และผู้ที่เจตนาไม่สุจริตก็จะไม่สามารถบังคับใช้สิทธิตามสัญญานั้นได้เลยครับ และนี่คือทั้งหมดจากช่องทนายใกล้ตัวในวันนี้ครับ หวังว่าความรู้นี้จะเป็นประโยชน์และเป็นเกราะป้องกันให้ทุกท่าน ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบการวิเคราะห์กฎหมายที่เข้มข้น และเป็นประโยชน์กับชีวิตประจำวันแบบนี้ อย่าลืมกด Like กด Share และที่สำคัญที่สุด กด Subscribe ติดตามช่องทนายใกล้ตัวของเราไว้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ทุกการสนับสนุนจากท่านคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ของเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ